สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุทุกคนนะครับเนาะเอาลูกค้าที่ว่าล่อรถเกี่ยวนะครับ ผมมาแล้วนะครับ DC เจ็ดสิบ G นะครับผม G พัดเนาะช้างศึกพี่น้องมาแล้วครับ ผมอ่าช่วงล่างเดิมๆนะครับ นะครับ ผม อันนี้รถยังไม่ทันได้ตรวจเช็คสภาพนะครับ ถ้าลูกค้าจองก็ตรวจเช็คสภาพให้คือเก่านะครับแท็กซ้ายขวาเดิมๆนะครับ แหมแท็กซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ผม เนี่ย รถปีหกสามพี่น้อง นะครับ รถปีหกสามนะครับ ผมเดิมๆเลย นะครับ เดิมเกือบทุกจุดนะครับเนี่ยตัวนี้ นะครับ ราคาหกแสนพี่น้อง นะครับ เฝ้ามาจับมาจองนะครับ ผมเฝ้ามาจับมาจองนะครับ ราคาหกแสนดาวแสนห้านะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ผ่อนสามปีนะครับ ผม ผ่อนสามปีงวดน้อยเดือนละสองพันคือเก่าครับงวดน้อยเดือนละสองพัน นะครับ ผมงวดใน เทือละ นะครับงวดใหญ่เทือละแปดหมื่น ห้าพันบาทนะครับสองเทือต่อปีก็คือหกเดือนจ่ายเทือหนึ่ง นะครับ ผมผ่อนแค่สามปีนะครับ ผ่อนสบายสบายนะครับ ผม อ่า เขามาเรียกมาชมเขามาคุยรายละเอียดกันได้สอบถามได้นะครับ โทรศัพท์โทรหาเซลล์รักนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับ มีเขามาแล้วเฝ้าเขามาเลือกมาชมเขามาจับมาจองนะครับ จองก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ